ข้าพระพุทธเจ้า จะกระทำสักการะบูชา ตามสติปัญญา ของข้าพระพุทธเจ้าจะพึงมี นับแต่บัดนี้เป็นต้นไป จนกว่าจะแล้วเสร็จ พระพุทธเจ้าข้า ข้าพระพุทธเจ้า ขอนอบน้อม กราบลงแทบพระบาท ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยความเคารพศรัทธายิ่ง พระพุทธเจ้าข้า นอบน้อม กราบลงไปยังพระสัจธรรมคำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงตรัสไว้ดีแล้ว พระพุทธเจ้าข้า กราบไปยังพระอริยสงฆ์เจ้า ที่นำพระสัจธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาประพฤติ มาปฏิบัติจนเห็นมรรคเห็นผล เห็นความเป็นจริง ในพระสัจธรรมคำสอนนั้น และนำมาประกาศ ให้พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ให้ได้รู้และปฏิบัติตาม พระสัจธรรมคำสอนนั้น กราบด้วยใจกตัญญูรู้คุณ พระพุทธเจ้าข้า กราบไปยังคุณของบิดาและมารดา ที่เมตตาเกื้อกูลสงเคราะห์ ข้าพระพุทธเจ้าที่เกิดมา มีกายธาตุสังขาร ไม่ว่าจะเกิดเป็นมนุษย์หรือสัตว์เดรัจฉานตระกูลใดก็ตาม ขอนอบน้อม กราบท่านผู้เป็นพ่อเป็นแม่ ด้วยใจกตัญญูรู้คุณพระพุทธเจ้าข้า กราบไปยังบูรพาจารย์ทั้งหลาย ที่สงเคราะห์สั่งสอนสรรพวิชา ทุกสาขาวิชาอาชีพ ที่พึงมีอยู่ในสากลพิภพนี้ ทุกสาขาวิชาอาชีพล้วนมีความสำคัญ ที่นำมาประกอบเป็นสัมมาอาชีพ และในการดำเนินชีวิตประจำวัน กราบด้วยใจกตัญญูรู้คุณพระพุทธเจ้าข้า ข้าพระพุทธเจ้า ขอกล่าวบุพกิจเบื้องต้นแห่งการสักการะบูชาว่า นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม